เฮ้ยงู มีงูด้วย สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Climb to the Top of the Castle นะครับ มาต่อกันใน อี พี ที่ หก กันเลยนะครับ กลับมาช่วยเจ้าหญิงกันต่อดีกว่านะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับ ไปต่อกันเลย ด่านนี้เป็นด่านมีถ้ำด้วยนะ มีเป็นถ้ำแล้วก็มีเรือ มีน้ำ มีอะไรพลุงพลัง ผมจำได้ว่าเกมนี้มันมันไต่ปราสาทขึ้นมาช่วยเจ้าหญิงใช่ไหม แล้วมันมันโผล่เฮ้ย แล้วมันมันน่าโผล่ที่ถ้ำได้ยังไงวะเนี่ย กดโอเคมาครับ ชีวิต เอ่อ life point ผมเหลืออยู่สองชีวิตนะครับ ตายได้สองครั้ง ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ตัวข้างบนมันคลั่งจังวะ ทำยังไงอันนี้กระโดดชิ่งเหรอ อ๋อ เฮ้ย ตีสองทีแฮะ โดดไปไปไป อึ๊บ ฮึบฮึบ โอเค ข้างบนมีเชือก เราต้องสไลด์ลงไป ไปไหนอะ สไลด์ สไลด์แล้วก็ไปเกาะกำแพงด้านขวาแล้วก็ ลงเรือใช่ไหมโอ้ย advance เว้ยเฮ้ยด่านนี้ ไปไปไปต่อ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  ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ย เอา โอเค นี้ มีข้างบนไหมฮะ โอ้ย มีถึง เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบ โดด อันนี้ยังไงฮะ ผมว่าต้องขึ้นเรือก่อนแน่เลยอ่ะ มีมีเต่าด้วยข้างบน <laughs> ขวาบนเห็นเต่าไหมครับ เต่าเต่าเต่า นั่นนั่นนั่น มาแล้วมาแล้ว เต่าเต่า อุ้ย โอ้โห ต้องทำยังไงวะเนี่ย อุ้ย ไม่ได้วะ เปิดฉากมาก็ จะหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ หรือว่ามัน หรือว่ามันใกล้จบแล้วนะ อืม น่าสนใจแฮะ แต่ไม่อยากเล่นเยอะเลย เล่นนานแล้วมันตัด ตัดมัน ตัดแล้วมันเหนื่อยอะ เล่นเป็นชั่วโมงตัด ไม่รู้จะตัดตรงไหนเข้าตรงไหนออกดี โอเค ยังไงก็ต้องลงเรือแน่ๆโอเค ฮึบ โอ้นี่เหรอ ทำไงอ่ะ ออกมาให้เรายืนบนเรือเฉยๆเหรอไม่ได้พายเรือใช่ไหม โอ้ เดี๋ยวเราต้อง เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ ต้องอ่านอ่านอ่านก่อนอ่านเกมก่อน เดินซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวานี่แหละนี่แหละจังหวะนี้แหละ ตรงนี้เอ่อข้ามไปขวาได้อ่ะโดด โอเคสามารถตีตรงนี้เฮ้ย เกือบไปแล้ว เก็บเศษเหล็กก่อน ถ้าเราเอ่อเล่นจบด่านแล้วมันจะให้ชีวิตเราหนึ่งชีวิตนะครับ มันจะไปทางไหนดีวะเนี่ย เฮ้ยเอ้า โอ้โห ตัวนี้มันเอามันไต่ลงมาได้ เอ่อตรงนี้ อุ้ย โอ้โห อืม โอเคโอเคยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ <laughs> ยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่เอาไป มันจะยากแค่ไหนกันเชียวใช่ไหม ขึ้นไปขึ้นไป ว่าแต่มาถึง part ที่เอ่อ อี พี ที่หกแล้วเนี่ยยังไม่เจอหน้า ยังไม่ได้เห็นหน้าคนที่เราจะไปช่วยเลยนะ เดี๋ยวเห็นหน้าจังว่าเจ้าหญิงของเรานี่หน้าตาจะเป็นยังไง ฮึบ <laughs> ลงน้ำไปเลย เอ้ย เฮ้ยโหเกือบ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  ขวาซ้ายเอ้ย ตรงนี้ก็ โอเค ไอ้อันนี้ ผมว่ามันต้องเป็นเออ เออเขาเรียกว่าอะไรอะไอเทมลับแน่เลย นี่ไงจริงด้วย โอ้โห ไอ้ตรงนี้ต้องกระโดดชิ่งไปชิ่งมาโอ้โหดูตัวนี้ดิ ยากว่ะ โอเค ฮึบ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 อุ้ยนั่นไง โอ้ย โอ้ตรงนี้มัน มันก็ จะเรียกเขาว่าตัวเดียวแมงมุมเหรอ อุ้ยตายด้วยเหรออย่างนี้ก็ตายเหรอ โอ้โห ชิปละ อือ โอ้โห แล้วยังไงวะเนี่ย น่าจะถึงอยู่มั้ง อุ้ย โดดเกาะอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เกาะหนึบมากอะแบบแบบ เดี๋ยวเราต้องไปฝั่งนู้นเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย อาการเคลื่อนไหว นั่นไง ตีไม่ได้เหรอ แต่ว่าเศษเหล็กมันก็กระเด็นอยู่นะหรือว่าต้องตีเรื่อยๆไม่น่าตายวะ เออนี่ไงเนี่ย เออรถตกไปข้างล่าง โอ้ อุ้ยเอ้า ผมแค่จะเล่นในตัวนั้นก่อนอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันว่ามันต้องตีกี่ทีอ่ะ โอ้โหเดินเดินเร็วไปชนตูดตาย เฉยเลย ไป นี่อย่างไอตัวนี้ตีสองที อย่างนี้ก็ตีทีเดียว อุ้ย ไอ้นกที่ห้อยๆลงมาเนี่ยไอตัวเนี้ยอีอีกาเหรอ <laughs> รู้เรียกว่าตัวอะไร เห็นมาตั้งแต่ด่านแรกแล้วอะ ยังมาอยู่ถึงถึงด่านนี้อีกเลย อุ้ย โอ้โหกดผิด โอ้ย ผมเคยกดผิดเว้ยกับกดเร็วๆอะแบบหัวร้อนอะ กดตกลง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  <laughs> แม่งไปเริ่มด่านแรก เริ่มใหม่หมดเลย อืม ฮึบฮึบ ตัวผมว่าต้องเร่งมือหน่อยแล้วล่ะ ติดมาตรงนี้ นานเกินไปแล้ว ปึ๊บ ไป โอเค ปึ๊บ เฮ้ย เอ้า โอ้โหแค่นี้ก็ไม่ถึง อะไรวะเนี่ยเอ้ย โอ้โห เอ้ย เสียว ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึง เอาใหม่ใหม่ใหม่ โอเคถึงแล้ว อันนี้น้องเต่า น้องเต่าตีแล้วไม่ตาย ไป <laughs> ไปน้องโอเค โดดนี่นี่นี่ไอตัวเนี้ย มันเหมือนตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวรออีกรอบกัน โอ้โหข้างบนนี่พลุงพลังมากเลยยุ่งเหยิง ยุ่งเหยิงจะจัดเลยข้างบนเนี่ย ไม่รู้กี่ทีตายอ่ะอันเนี้ย ผมต้องสแปมฟันเรื่อยๆว่ะ เฮ้ย อ๋อ สองที เฮ้ย โอ้โห อ๋อ ตีแล้วมันจะแตกหน่อ เฮ้ย งู มีงูด้วย อันนี้ทำไมเราอ่ะ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ย มันยืด มันยืด อ้าย มันยืด ไปลงไป ฮึบ โอ้ ผมอยากได้ไอ้นี่มากเลยอะ life point มากเลยอะ มีตู้ มีตู้ให้กดไหมแถวเนี้ย <laughs> มีตู้ เอ ที เอ็ม ให้กดไหม มันยืดอะ โอเค เอ่อ มีสองทาง เราน่าจะไป ทางขวาก่อน ซ้ายบนน่าจะเป็นทางออกนะ น่าจะโหนเชือกแล้วก็ออกไปเลย เออ ตรงนี้ถังอะไรวะเนี่ย อุ้ย นี่ไง ได้แล้วชีวิต เราก็จะตายได้อีกสองครั้ง ตรงนี้มัน มันค่อนข้างที่จะเออพลุงพลัง ต้องกะจังหวะดีๆเว้ย เออ นี่แหละ ให้มันหันหลังไปแล้วได้ตีตูดมัน โอเค เนี่ยไอ้พวกเครื่องยิงยิงเม็ดเม็ดไอ้พวกเนี้ย โอ้โห เผลอไม่ได้นะ ว่าเราต้องเคลียร์วัวก่อนวะ ไอ้ไอ้วัวบิน วัวบิน เอ่อ ไปทางนี้ก่อนดีกว่า แล้วก็ไอ้ตัวนี้ โอเค มี life point สองชีวิตนะครับ ตอนนี้ ถ้าจัดการในเครื่องยิงได้นี่ก็ไม่ค่อยวุ่นวายละ ยิงมา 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 ยิงไง โอเค โอ้ย มันขึ้นไปจัง ตกใจ อยู่ดีก็พุ่งพรวดไปเลย ตรงนี้ อุ้ย ฮะ ไปไงวะ โอ้โห ยังไงทีนี้ ฮึบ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 มันมีที่เกาะอยู่นะ เกาะแล้วไงต่อวะ ไม่ได้ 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 เอาละ ชิปหายละ ทำไงอ่ะ โอ้ย นี่เหรอ อ๋อ โอเค เฮ้ย ไปเลย New item available เคลียร์ไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ โอเค เซฟไปเลย โอเค มีเอ่อคลิป หุบเขากับ construction ไปทางไหนดี ซ้ายขวา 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 เอ่อ ไป construction ดีกว่า เอ๊ะ ลองไปคลิปดูก็ได้ โอเค ไปคลิปแล้วกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปขวาใช่ไหม อันนี้เปลี่ยนบ้างครับ ไปซ้ายบ้าง โอเค คัตซีนว่ะ I come in อ๋อ ลำโพงเหรอ I have you uh, to warlock transform in the dragon เอ่อ อะไรมังกรมังกรวะ อ๋อ หุบเขา หุบเขา โอเคครับ สมควรแก่เวลาแล้ววันนี้ เอ่อ part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันใหม่ part หน้าเนาะ ไม่อยากให้มันยาว เล่นยาว ตัด ตัดก็นาน ตัดนานก็ไม่ค่อยมีคนดูอีก โอเคครับ เอ่อ สมควรแก่เวลานะครับ งั้น part เอ่อ งั้น อี พี นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าเนาะ ขอบคุณที่ดูจากตรงนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายจ้า